วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ What's in my bag นะคะ ใช่ ไม่มีใครขอมาแต่แค่เราอยากทำเฉยๆเพราะเราไปดูช่อง YouTube ช่องหนึ่งมาแล้วก็เลยแบบ เฮ้ยอยากทำคือจริงๆมันก็อยากทำตั้งนานแล้วแต่ทีนี้ก็ยังไม่ได้ทำสักที เออ ทีนี้ก็คือแบบ ตอนนี้ยังไม่เรียนไง มันเรียนตอน 11:50 ใช่ เรียนภาษาไทยแล้วก็เลยมาทำก่อนนะคะ ก็ในกระเป๋านะคะโอ้ก็คือยังไม่ได้เอาอะไรออกเลย เมื่อวานนี้ไปเรียนมาด้วยเราก็จะมาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้าง อันแรกนี่ คืออันเนี้ยมันเป็นกระเป๋าตั้งแต่ตอนประมาณป.4 ป.5 หรือป.6 อะเออนั่นแหละช่วงประมาณนั้นแหละ ก็คือเหมือนป้าซื้อให้ใช่ปะ และตอนป.6 อะก็คือเหมือนจะมีคนนึงมา เบนแฟตลิปช่องเดอะสกาช่องเดอะสกาฟิล์มใช่ปะแล้วเราก็คือแบบด้วยความที่มันก็คือเฮ้ยจริงๆตอนนั้นคือยังไม่รู้จักนะว่าเฮ้ยใคร แต่ด้วยความที่แบบเออคนอื่นเขากรี๊ดกร๊าดกันนี้ก็คือกรี๊ดกร๊าดตามเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมแล้วคือก็คือพอโตมาใช่ปะก็รู้ว่าเออเขาเป็นใครอะไรเงี้ยคือแบบเขาวาดรูปสวยมากนี่นะแล้วก็เอากระเป๋าไปให้เขาเซ็น แล้วมันก็ไม่ออกเลยค่ะคุณพี่ คือมันไม่ออกเลยเว้ย แล้วก็ในนี้ใช่ปะก็จะมีผ้าอนามัย2แผ่น มันคือสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนต้องมีเว้ย คือแบบบางทีอ่ะมันมาโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยว่าแบบ เอ้า เฮ้ยยูมาเหรอ มันยังไม่ถึงนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือต้องพกไว้กันไว้ก่อน เพราะว่าเหมือนเมื่ออาทิตย์ก่อนมั้งรอบเนี่ยแหละ ก็คืออยู่ดีก็มาค่ะ แต่โชคดีก็คือนี่ใส่เผื่อไว้ก่อน อันที่2ยางรัดผมค่ะ น้องฟุ้งฟิงมาก มันก็จะแบบ อ่ะ มัดออกมาก็จะประมาณนี้ เออ แต่ฉันมัด เวลาเรามัดแล้วมันแบบ มันแปลกๆ ฉันต้องปล่อยผม จริงๆ ถ้าสังเกตทุกคนจะสังเกตว่า เราจะปล่อยผมทุกคลิป เราจะแทบไม่แบบ ไม่มีคลิปไหนที่มัดผมเลยเว้ย ยกเว้นแบบคลิปถ้าสมมติว่าไปโรงเรียนอย่างเงี้ย คือต้องมัดใช่ปะ คือถ้าเป็นของเรียนพอมัดแล้วก็ด้วยความที่ว่าชุดที่มันใส่ คือมันไม่รู้อะ แต่คือพอมีติดโบ <coughs> พอมีติดโบใช่ปะ คือมันดูดี งง เออ ช่างมันเถอะ นี่นะคะก็มีแว่น ก็คือเอาจริงปะ ไม่ได้เข้ากับเราเลยนะ แต่ก็คือชอบเฉยๆ เวลาขี่มอไซค์ก็จะแบบ จริงๆแกมันไม่เข้าเลย คือแว่นมีเยอะมาก แว่นมีเยอะแบบเยอะมาก แต่ก็คือหยิบคว้าไหนได้ก็ใส่อันนั้นแหละ อันต่อมาก็คือมาสคาร่า คือจริงๆนะ ปกติเราก็ไม่ได้แต่งหรอกหน้า แต่งไม่เป็น ก็คือถ้าแต่งจริงๆอะก็แค่ปัดมาสคาร่ากับทาลิป แค่นั้น อันนี้คือปัดนะ เห็นปะ เห็นไหมเนี่ย เออ อันนี้คือปัด แกมันก็จะแบบหน้าสดแปลกๆออกกล้องก็ไม่ได้ป่ะ เออ มันก็ต้องแบบสร้างพงสร้างภาพบ้าง นี่ แล้วก็มีลิปอันนี้ จำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่แต่ซื้อมาพร้อมเพื่อนตอนนั้น เป็น Smoothie Balm นะคะ มันเป็นลิป บาล์มบำรุงริมฝีปาก แต่คือก่อนที่เราจะทานี้เราใช้ตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง มันไม่ได้อยู่รวมกัน เพราะเราคว้าอะไรได้ก็ใส่ นี่ เราจะใช้วาสลีนทาก่อน เพราะเราเป็นคนที่ปากแห้งบ่อยมาก ปากแห้งแบบปากแห้งจริงๆอ่ะ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้วาสลีนทาก่อน ก็ค่อยเอาตัวนี้ทา คือไม่รู้คนเขาทายังไงแต่เราทาแบบนี้ แล้วแต่อารมณ์ด้วยแหละ ชิ้นต่อมาก็คือหวี หวี คีดี ก็เอาไว้หวี ก็คือปกติอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้หวีหรอก เอาจริงๆปกติทุกเช้าเนี่ย ทุกวันนะตื่นเช้ามาก็ไม่หวีนะผมอะ ให้มันอยู่กับเซิร์กกับเซิร์กไงก็ปล่อยงั้น ก็คือทรงเมื่อคืนเป็นยังไง ทรงเช้ามาก็คือแบบเดิม แล้วก็อันต่อมาก็คือ ที่ปิดตา ก็คือเวลาอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบเวลาออกไปไหน ก็คือง่วงก็คือปิดแล้วก็นอนเลย อันนี้ไม่ได้โจโมะโจเมะนะ แล้วก็นี่ ยางอยู่อย่างนี้ เออ นี่ทุกคนเห็นนี้ปะ245 เอ้ย 2415 แม่เขียนอะ ก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน น่าจะเป็นเรื่องมงคลเขาแหละ เขาเป็นสายมูเตลู อูวะอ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 ้าวอ้าวอ้าวมูเตลู อ่ะ แล้วก็นี่ยาง ไม่มีกระเป๋าใส่ มันก็ใส่ไปเลยค่ะ อ่ะ เก็บเข้ารูก่อนเนาะ เออ โต๊ะก็รกจริงๆนะ แล้วคือดูนี่ ใส่แบบ แว่นเป็นรอยก็คือช่างน้อง เออ แล้วก็อันสุดท้ายคือ นี่ เรียกว่าอะไรนะ กรรไกรตัดเล็บ คือจริงๆแล้วอะ เรามีกรรไกรตัดเล็บอีกอันหนึ่ง มันเป็นอะโวคาโด แต่อยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่ก็คือในกระเป๋านี้ หมดไปแล้วหนึ่งใช่ปะ แล้วก็หมวก เขียนว่า smile อันนี้คือจริงๆแล้วมันคือหมวกพ่อ สีมันก็จะเข้มขึ้นมา แล้วมันคือเป็น two tone เว้ย เปลี่ยนได้สองสี สีดำนี่ก็แบบ smile มันก็จะใส่ มันเป็นแบบ แบล็กเก็ตนะคะนี่ เห็นปะ แล้วก็มันมีอีกอันหนึ่งเป็นอันนี้ นี่ คืออันเนี้ยเราจะชอบใส่มากกว่า ก็ไม่รู้ทำไม อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนไปซื้อมาเองก็ได้ เนี่ยนะพอใส่แล้วพอมันถอดอะ มันจะรู้สึกแปลกๆกับหัวตัวเองว่าแบบ มันรู้สึกแปลกๆอะ เออ นี่ นี่ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งก็คือ โอ้ ลมพัดลมก็คือไม่รักแม่เลยลูก อันนี้ก็จะเป็นสีชมพู อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่ค่ะ ใช่ แล้วก็ต่อมาก็คือกระดาษทิชชู่ นี่ ใช่ค่ะมันใช้แล้ว เพราะว่าเราเป็นคนที่ซุ่มซ่าม ทำอะไรก็หกไปหมดเลย ก็เลยต้องมีพกไว้ เพราะถ้าเกิดทำอะไรหกมาก็คือจะได้มีเช็ดเลย ก็ เดี๋ยวค่อยไปปิดท้ายกันเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวที่เราพก มันคือ Mistine Lotion นะคะ เป็น Mistine Lotion Super Whitening Natural AHA UV นะคะ เพื่อผิวกระจ่างใสด้วย AHA and Whitening เป็นของ Mistine ตัวเนี้ยคือมันมีขวดใหญ่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวแถมมาที่เขาให้มาใช่ปะ เราก็เลยใช้ตัวเนี้ยพก ก็คือเราเป็นคนที่ผิวแห้ง ก็คือมันจะต้องใช้ แล้วก็คือ นั่นแหละ จะพูดอะไรก็ไม่รู้ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็คือแผล ก็คือกลางคืนอะละเมอเกาเว้ย แล้วก็แบบเป็นแผลเลยงงมาก นี่เห็นปะ เห็นปะ นี่ คือมันไม่เหนอะนะ จริงๆ รู้สึกว่า เอาจริงๆ คือเมื่อก่อนเนี้ยเราเป็นคนที่ไม่ทาครีมเลย จนแบบหลังๆมา คือมันจะมีทฤษฎีหนึ่งใช่ไหม ก็คือทฤษฎี 16 วัน ก็คือเป็นการจีบคนคนหนึ่งใช่ปะ แต่คือเราไม่ได้ใช้จีบคน เราใช้ในการทาครีม แล้วคือหลังจากนั้นก็คือทามาตลอดจนแบบ ถ้าไม่ทามันจะรู้สึกแปลกๆไปเลย ก็คือต้องทาครีม นี่ กลิ่นหอมนะ คือแบบหอมจริงดูดิเห็นปะ นี่คือทา อ่ะ คือเขาไม่ได้สปอนเซอร์ แต่จะเข้าก็ได้นะ แต่คือมันได้มีคนดูไง เขาจะสปอนเซอร์ทำไมถูกปะ ใช่ เราแค่อยากขายไม่มีอะไรหรอก แล้วก็ต่อมาก็คือตัวนี้ ตัวเนี้ยคือเพื่อนให้มา มันเป็นกระเป๋าเหมือนแบบเรียกว่าอะไรนะ เวลาแบบไปไหนมาไหน ก็คือเดี๋ยวนี้เขาจะไม่แจกถุงใช่ปะ เราก็ต้องใช้กระเป๋าใส่เอง ก็คือเรามีกระเป๋านี้แล้ว แล้วเราก็มีกระเป๋านี้อีกทีหนึ่ง ก็คือบางทีบางอย่างก็แบบไม่อยากให้มันเปิดกระเป๋านี้เนาะ เพราะว่าขี้เกียจซักไง ก็เลยจะใช้เป็นตัวนี้ ก็คือไม่ได้พับ คือจับยัดลงไปเลย ก็คือตอนนี้อัปเดตอะไรนะ iOS 15.3 ของ iPhone อยู่ก็คือแบบนานมากคุณพี่ นี่ ก็คือใส่ของ คือน้องน่ารักมากแก แพนด้า แล้วเราก็เก็บใส่ลงไป ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ใช่คนที่เรียบร้อยไง เวลามีอะไรก็คือยัดไปเลยค่ะ ยัดไปอย่างเดียวเลยคุณพี่ นี่ ยัดมันลงไป ยัด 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 ก็คือตอนนี้ใช้กล้อง iPad ถ่าย ทุกคนเห็นสภาพเป็นยังไงก็คือตามนั้นเลย เพราะเราไม่ได้เช็ค footage หรือไม่ทำอะไรทั้งสิ้น อาจจะมีตัดต่อนิดหน่อย แล้วก็แว่นตาตัวนี้ คือตอนนี้ใช่ไหม หลังจากที่เราได้ไปพบหมอ เพราะเราปวดตา ปวดท้ายทอย แต่ไม่มีไข้ แล้วก็อาเจียน กินข้าวแล้วอาเจียนออกมาหมดเลย ก็เลยไปหาหมอ หมอก็เลยบอกว่าอาจจะเกิดจากการเรียนออนไลน์ แล้วคือแบบจ้องหน้าจอคอมเยอะเกินไป พวกแสงสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ นั่นแหละ เราก็เลยใส่แว่นกรองแสง เพื่อที่จะให้กรองแสงสีฟ้าน้อยลง เพราะก็คือมันทรมานจริงๆนะ แบบวันนั้น 3:30ใช่ไหม กลับมาจากโรงพยาบาล ก็คือนอนยาวถึง 7 โมงเช้า 7:30ตอนเช้าของอีกวันหนึ่งเลยอะ ก็คือมันเป็นอย่างนั้นเลยแบบทรมานจริงๆ อ่ะ ทุกคนเราเจอตังค์ว่ะ เราเจอตังค์5 บาท นี่ 5 บาท 5 บาทนะคะ แล้วก็นี่เราต้องพกยาพาราด้วย เพื่อเกิดอยู่ดีปวดหัวขึ้นมาอะกินเลยอะไรอย่างงี้ แล้วก็กระเป๋าตังค์ ซึ่งกระเป๋าตังค์ไม่มีตังค์แน่นอน เชื่อฉันสิ นะ บัตร เรียกว่าอะไรนะ ใบขับขี่มอไซค์ นี่ แกหน้าฉันมันแบบหน่อมแนมมากคุณพี่ อ่ะ บัตรนักเรียน สุดแสนจะทรหด คือแบบตอนนั้นใช่ไหมอะ ก็คือมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง มันตอนนั้นที่ตากล้องเขาถ่ายรูปใช่ปะ เขาทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ พูดอะไรสักอย่างให้มันขำเว้ย แล้วนางก็จะแบบ แล้วด้วยความที่ผมสั้นในแกมก็คือแบบเด๋ออยู่แล้ว แล้วพอผมสั้นอีกก็เด๋อเข้าไปอีกคุณพี่ ฉันก็แบบ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือบัตรประชาชนนะจ๊ะ เพิ่งไปทำมาเป็นนางสาวแล้ว นางสาวโสภิตมรพล เออเลิศ นี่คือดิฉันซื้อมาเอง แล้วก็มีหูฟัง ก็คืออันนี้ใส่เอง มันอยู่กับสายชาร์จ iPhone iPad ก็คือเราเอา ตอนนี้ก็คือเอาซื้อมันมาใส่ใช่ปะ iPhone จะเป็นสีเหลือง iPad จะเป็นสีชมพู ด้วยความที่ว่ามันใช้หัว Lightning เหมือนกันใช่ปะ ก็เลย อ่ะ พกแค่อันเดียวก็คือสายชาร์จ iPad แล้วก็พกมันไปทุกที่เลย แล้วก็คือใส่สายชาร์จนี้ คือจะบอกว่าน้องน่ารักตุ้งติ้งมากแก ให้ดู ชาร์จโทรศัพท์อยู่ ร้อนจี่มาก นี่ ก็คือน้องน่ารักกรุบกริบ ตัวนี้จะเป็น 20 วัตต์ ไม่ได้ขายของ ก็คือซื้อมาจากใน Lazada ตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้ 20 วัตต์ แล้วก็นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน น่ารักปะ ใช่ คือเราชอบอะไรที่มันเป็นแบบเนี้ย ก็ต้องถอดเคสออกมา เคสนี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เออ จะเล่าอะไรให้ฟัง คือเรามีเคสอยู่อันนึง เอาให้ดู เอาออกไม่ได้ว่ะ คุณพี่ออกมา คุณพี่คะ นี่ ดึงมาทั้งชั้นเลยอะ นี่ คือเราซื้อมาใช่ไหมอันเนี้ย150หรือ250สักอย่างนี้แหละ 150ตัวเนี้ย250แกและด้วยความที่ว่าตอนนั้นเราไปซื้อที่ที่หนึ่งมาอะขอไม่ระบุละกันเนาะที่ห้าง นี่ตำหนิมาให้อีฉันตั้งแต่โรงงานแล้วค่ะคุณพี่คือมันจะเป็นแบบบิ่นขึ้นมาตรงเนี้ยเห็นปะ เห็นปะเปิดตรงเนี้ยช่างมันเถอะแล้วก็แบบมีรอยมาให้ตั้งแต่ที่นั่นนะ250นี่ซื้อจาก IG 100เดียว คือขาย ค่าโง่ไป150เลยนี่ก็แบบ โง่อะไรได้ขนาดนี้แล้วก็นี่ ได้มาจาก น้าน้องสาวแม่ซื้อให้อันนี้จากเครื่องพี่ชายตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าเราใช้เครื่องของพี่ชายอยู่นะจ๊ะ เราไม่ได้ซื้อมาเองอันนี้ก็คือพี่ชายให้มานะจ๊ะ ก็ด้วยความที่ว่า เราเป็นคนชอบถ่ายรูปใช่ไหมแกมันก็จะมีรูปบางรูปที่แบบเราถ่ายล่าสุดไปใช่ไหมที่ไปสวนนงนุชอันนั้นก็คือใช้ iPhone ถ่ายคือถ่ายกลางแดดคือดีมากต่อให้มันจะแบบรูปจะเก่าแค่ไหนความรู้สึกมันก็คือมันยังดีอยู่ก็คือดี รู้สึกยาวเนาะคลิปนี้มันอยู่ยาวๆต่อให้มันไม่มีอะไรก็เถอะ นี่แล้วก็ต้องเก็บแต่เป็นคนที่เก็บแบบ มัวแล้วก็จะใส่กระเป๋าไปเลย ถึงว่าล่ะทำไมสายขาด เป็นคนที่ เก็บมัวๆไปหมดเลยอะ แล้วก็ในเมื่อเราไปเรียนพิเศษใช่ไหมคือเราพกของพวกนี้ไป หรือเราไปไหนก็พกของพวกนี้ไปใช่ปะเราก็นี่ค่ะ ปากกาดินสอคือก่อนนั้นเนี่ยก็คือพกทั้งกระเป๋านี้ ทั้งกระเป๋าเลย เพราะน้องน่ารักกุบกิบมาก แต่ว่าหนัก ก็เลยไม่พกแล้ว แล้วก็หูฟังบลูทูธนะจ๊ะตัวนี้แล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นขยะ คือมันเป็น ขยะที่ผู้หญิงทุกคนต้องมี ไม่ใช่ทุกคนแต่อาจจะเป็นแค่อีฉันคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่คือขยะที่กินเมื่อวาน ไม่ทิ้ง ทำไมไม่ทิ้ง นี่โอ้ กินไปแล้วนี่ นี่ เลิศ เฟิร์นเองเป็นผู้หญิงนะเฮ้ย เองจะทิ้งขยะเรี่ยราดแบบนี้ไม่ได้แป๊บนึงเอาถุงขยะก่อน เฮ้ โอ้เจ็บ นี่ เราเป็นผู้หญิงเราจะต้องทำให้เรียบร้อยนี่คือประโยคที่คนโตเขาจะพูดแบบนี้เสมอ ว่าเป็นผู้หญิงต้องเรียบร้อยนะทำไมเป็นผู้หญิงแล้วมันจะแบบซกมกบ้างไม่ได้หรอ โอ้ผู้ชายซกมกได้เลยไม่เท่าเทียมอ่ะ ผู้ชายซกมกได้ผู้หญิงก็ต้องซกมกได้ป่ะ ถูกไหมถูก นี่แหละ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือครีมกันแดด ก็คือไม่รู้ตัวนี้นะทุกคนเคยใช้หรือเปล่า แต่ก็คือ เราเห็นมา เราเห็นใน Lazada เหมือนเดิม ก็คือลองใช้ดู ก็ไม่รู้มันช่วยหรือเปล่า แต่ก็คือพอฉีดแล้วมันให้ความสบายใจเว้ย คือก็ไม่รู้ว่าผลมันดีแค่ไหน แต่แค่มันให้ความสบายใจกับเรา นี่ออกมาเป็นอย่างนี้ ฉีดให้ดู อยู่ไหนวะ ครั้งนั้นคือฉีดแล้วแม่งโดนหน้าเว้ย ฮาเลย คือมันไม่ได้ออกมาเป็นแบบฟู่ๆอย่างนั้นอะคือมันก็จะออกแบบน้ำๆ มันก็จะแบบทาๆไปมันถ้าไม่ทาหนามากมันก็ไม่ได้เปลี่ยนสีนะ ถ้าเกิดทาหนาเกินไปจนแบบ โอ้คุณพี่ทาเยอะเกินไปอะไรเงี้ยมันก็จะ ขาวโจะโบ๊ะโพะโบ๊ะโบ๊ะไปเลย ก็คือยำแย่มาก แล้วก็อันสุดท้ายที่เราพก โทรศัพท์ มีเครื่องนี้ เครื่อง Realme 2 Pro iPhone 6s Plus แล้วก็ตัว iPad ที่เราถ่ายอยู่ตัวนี้ จะกลับกล้องให้ดู ไม่กลับกล้องไม่ได้เนาะอาจจะถ่ายจากกล้องนี้ให้ดู ก็คือตัวนี้ที่ฉันพกอยู่ นั่นมีแสงด้วย เอ๊ะ นี่มีแสงตรงนี้ เอ๊ะ นั่นนั่นนั่นแหละ ก็คือตัวนี้ คือตัวนี้ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นตัว iPad Gen 9 2021 เพิ่งได้มา ใช่ อยู่ในช่วงเห่อ ใช่ค่ะ ก็คือซื้อมารวมแล้วก็คือ 20,300 บวกค่า Apple Pencil 3,400 บาทแล้ว ก็คือดีนะ มันไม่แย่ ก็คือกล้องเขามันก็โอเคอะเข้าใจปะ เพราะว่าเขาใช้กล้องของตัว iPad Pro ฉันก็รู้สึกว่า คือด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้เน้น option อะไรมากมาย เราเป็นคนที่เน้นกล้องอยู่แล้วไง ก็เลยแบบ เออ ตัวนี้มันราคาไม่แพง ราคาไม่ได้สูงมาก แล้วก็คุณภาพก็ดีไง ก็เลยแบบ เออ ตัวนี้แหละดี ได้ เอาเลย อะไรอย่างงี้ แต่ก็คือเราใช้เงินในธนาคารของตัวเองใช่ปะ เราก็จะต้องเก็บเงินคืนธนาคารของตัวเองเหมือนเดิม ใช่ค่ะ ก็นั่นแหละ ก็คือคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็ถ้าใครอยากจะให้เราทำอะไรอีก ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ไม่ก็ทักมาได้เลยใน IG นี้ แล้วก็ Facebook ตึ้ง นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะทำคลิปใหม่ๆลงมา ไม่ว่าจะเป็นคลิปร้องเพลงหรือว่าคลิปอะไรต่างๆนานา จิปาถะอะไรเต็มไปหมดเลย ก็คือตอนนี้ จะทำเพลงมั้ง ไม่ทำเพลงงั้น คือหมายถึงว่าจะ cover เพลงแต่ว่าอยากร้องท่อนหนึ่งไม่ได้ เดี๋ยวเราไปฝึกก่อน นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย